ขึ้นมา ตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพมารูปแบบใหม่ๆฮะอาจารย์ครับ มีแบบหลอกให้รัก โดยเฉพาะแม่ม่ายแม่ฮ้าง อายุ สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้น ผัวป๋าผัวตาย ฉันต้องเลี้ยงลูกสองคน ทีนี้ก็มี account เท่ๆหล่อๆเข้ามา บอกว่าฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนหล่อ ฉันมีรถ ฉันจะเลี้ยงดูเธอ แต่เธอมาร่วมลงทุนกับฉันสิ อาจารย์จะบอกเขาเหล่านี้ได้ยังไงฮะอาจารย์ครับ
มันคันนะนะดูทรงแล้วนะ ทรงมันจะเป็นทรงคันทรงละลิกละลีมากกว่าที่จะทรงลงทุนนะนะ
เราริกเรารีกันว่ะ
เออมันทรงลงทุนหวังผลอ่ะ
ฮะ ฮะอาจารย์
ผลคือมันอยากได้ผัวไม่ได้อยากได้เงินลงทุน
อ๋ออยากได้ผัวมากกว่า
เนี่ยปัญหาไม่ตรงนี้ไงปัญหามันคืออะไรปัญหาคืออยากลงทุนเพราะว่าแพ้คำหวานแพ้คนหล่อ
ครับอาจารย์
มันไม่รู้มันเหงามานานขนาดไหนแล้วนะเออมันเหงามานานมากเนี่ยมันเลยอยากได้คนเนี่ยปัญหาคือเราต้องรู้จักสติสัมปชัญญะ
ครับ
จะจ่ายเงินอะไรเพื่อใครก็ตามเนี่ยเราต้องพิจารณาถ้าเราจะเจตนาในการลงทุนก็โฟกัสที่เจตนาของการลงทุนไม่ใช่ไปโฟกัสที่เจตนาการหาผัว
อืม อืม
มันคนละบริบทถ้าเรามีเจตนาในการหาผัวหาที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนหรอกให้มันตรงๆเลยน้องเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวพี่จ่ายให้จบไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนเออเดี๋ยวพี่เอาลงทุนตรงนี้นะแล้วน้องมาหาพี่บ่อยๆเสียเวลาแต่เขาคิดว่าอะไรเออเอาเงินไปลงทุนอย่างน้อยมันมาหาเราบ่อยๆไง
ฮะ
เอาเงินลงทุนไปเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือตั้งสติสัมปชัญญะ
ครับ
รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าคันให้มากเพราะฉะนั้นถ้าคันมากเกินไปเนี่ยปัญหามันจะเกิดคือเราจะเสียเงินลงทุนไปเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรพกสติสัมปชัญญะกับตัวรู้เนื้อรู้ตัวรู้เท่าทันเขาว่าเขากำลังทำอะไรอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับการที่เอาตากับหูเนี่ยไปมองเขาไปโฟกัสเขาแล้วไปฟังในเสียงหวานนุ่ม
ก็คน
หลอกลวงล่อลวง
ก็คนมันรักอาจารย์
ก็คงมารักกระโถนตีปากเขาให้รักจะได้หายรักก็ทีหนึ่ง
ครับ อาจารย์เอางี้เอาใหม่ เอาเบื้องต้นแสดงว่าต้องไม่รักก่อน ต้องดูก่อนใช่ไหมอาจารย์ว่าเขามาจริงมาปลอมเขาจะมารูปแบบไหนการที่เราจะครองสติไม่ให้ตกเป็นเหยื่อให้รักเขาเนี่ยเราจะทำยังไงฮะอาจารย์ครับทั้งที่ยังไม่เห็นหน้านะฮะอาจารย์เห็นแต่ใน Facebook เห็นแต่ใน TikTok แต่รักไปแล้วเนี่ยอาจารย์อยู่ยังไงไม่ให้รักเขา
มันรักง่ายเหลือเกินนะใช่ปะล่ะทำไมมันรักง่ายเลยขนาดนั้นแค่เห็นภาพก็รักก็เหรอยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตายังไม่รู้จักมักจียังไม่รู้จักสันดานกันด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
คำถามคือเรารักง่ายเลยขนาดนั้นลองรักคนตัวลองรักคนใกล้ตัวก่อนไหมคนในครอบครัวมึงอะรักกันก่อนปัญหาคือคนในครอบครัวมึงกันเองเนี่ยยังรักกันไม่ได้ดีเลยยังดูแลคนในครอบครัวตัวเองไม่ดีเลยแต่จะไปสรรหาโอนเงินให้ชาวบ้านเขาเลยนะทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอหน้าเจอตาเขาด้วยซ้ำเนี่ยปัญหาสังคมในปัจจุบันคืออะไรมันชอบรักชาวบ้านมากกว่ารักตัวเองมันชอบรักคนอื่นมากกว่ารักคนในครอบครัว
ครับ
มันชอบเอาเงินไปจ่ายหมดเนื้อหมดตัวให้กับคนที่ไม่รู้จักเพราะหวังว่าเขาเนี่ยจะตอบสนองต่อความอยากของตัวเองได้
อ่า
หรือพูดง่ายๆคือตอบสนองต่อความคันของตัวเองเนี่ยแต่คนในครอบครัวเนี่ยบางทีแม่เนี่ยพ่อเนี่ยญาติสาโลหิตตัวเองเนี่ยยังลำบากลำบนอยู่เลยแต่ตัวเองดันเจียดเงินเจียดทองตัวเนี้ยไปให้กับคนในโซเชียล
ครับ ครับ
คนใน โลกออนไลน์เนี่ยมันขาดสติสัมปชัญญะพอเราไม่มีสติสัมปชัญญะปุ๊บมันก็ใช้ชีวิตด้วยอำนาจแห่งความเพลินเมื่อมันเกิดความเพลินมันก็เดินลองโดนลวงโดนหลอกเมื่อโดนลวงโดนหลอกเกิดอะไรขึ้นปัญหาเกิดสิ่งนี้ก็มานั่งทุบอกชกตัวร้องไห้น้ำตาไหลบอกว่าฉันเขาไม่รักฉันแล้วมานั่งทำมิวสิกวิดีโอ
ครับ อ่า
เปิดฝักบัวลดในหัวกระบาลตัวเองเพื่อทำปลอบเนื้อปลอบตัวปลอบใจเนี่ยมันเป็นยาอ่อนไหมล่ะดูเอาแล้วกัน
ก็ปลอบใจเพื่อจะได้รู้ว่าเคสอื่นๆก็มีเหมือนฉันนะฉันไม่ได้โดนหลอกคนเดียวอะไรเงี้ยอาจารย์เขาเขาจะประมาณนี้อ่ะทีนี้ขออนุญาตโฆษณานิดหนึ่งนะครับท่านที่ดู